กินส้มจังซี่แหละเนาะพ่อพี่น้อง กินส้มแล้วบ่มีกระดาษทิชชู่บ๊อบบี้เอาอันนั้นเช็ดปากไว้แก่
สบายดีสวัสดี เอฟ ซี สุขุมทุกคนเด้อวันนี้บ๊อบบี้สิพาพี่น้องไปกินส้มมะขามเนาะพี่น้องหลังจากที่ฝนตกหลายมื้อเฮาบ่ได้กินส้มเฮาคิดจาก เฮาก็สิได้เก็บผักกะแยงปีต้องเก็บ
ไปไปเก็บอยู่ข้างหน้าสบายดีเด้อพ่อพี่น้อง สวัสดี
เอาให้นี่บ่
ไป ให้ได้ก็ได้ผักกะแยงหลายหลาย
ให้ได้ก็ได้โดยให้นี่ก็ได้ล่ะอ๋อถ้ากันนี้เออสิเก็บเมื่อไปใส่แกงหน่อไม้เด้อก็มื้อมื้อแรกสิแกงหน่อไม้เดี๋ยวมื้อแรก
แกงหน่อไม้จังได๋บ่ได้ตักตุ
เอาถูกเอากูสิเอาไปถูก
ปอกแล้วก็สิต้มปอกแล้วก็แกงเลย
เออบอกเลยก็สิแกงเลย
จังแซ่บมันจังหอมกินกับผักกะแยง
เนาะมีความเข้ากันดีกับผักกะแยง
ปลาแดกมีตอนอยู่บ่
บ่มีแล้ว
เออ
บ่มีเนาะ
อินเดียเดียเด้อเบิ่งเด้อ
ผักกะแยงบ่อึดบ่อยาก
เอาได้แต่บ่
ได้หลายได้ก็ได้
จนกูสั่นกูอยากส่งให้
ว่าว่ามึงอยากกินข้าวบ่โล
จาก
มันได้ที่น่าจงไว้ให้มึง
เออ
เอ้าจงไว้ให้กูเคยว่าไง
ตอนน้อยๆนะ
แฟนบ่าวบ่จงให้ก็ได้บ่ทำกินแต่ว่าสิว่าเอิ้นมาบ่มา
โอ้ยเก็บเมื่อปลูกอยู่บ้านก็
บ่เป็นดอก
เป็นใครสิบ่เป็นเก็บผักกะแยงมาปลูกเลยก็แล้วก็สิเก็บมาใส่แกงหน่อไม้มื้อด้วยมื้อแลงเลยอื้อ
ทางนี้ก็มีพี่เอ้ย
เดี๋ยวเราสิไปกินอยู่กกขาม
กินอยู่เทิงกกขามเนาะเพื่อนเนาะ
ทางหน้าไปพี่น้อง
กินอยู่เทิงบ่
กินอยู่เทิงโรงแรมจังบ่เปื่อย
กินอยู่ไสก็ได้อยู่เทิงก็ได้อยู่ลุ่มก็ดี
อยู่เทิงแล้วมันจังได้กินหมากขามอันนี้โดดสดๆโดด
พอแล้วบ่
เอาเอาเก็บอยู่เดี๋ยว
มึงบอกกูบ่
บอกตัวเอง
ให้ที่เราตักอยู่โอ้เราเก็บผักไปเงี้ยใหม่พี่นี่
ใส่
ฮะ
ปลากินส้มปลา
อุ้ยบ่กินดิ
กินจังไรฮะกะมา
มาไปมา
แม่ปีที่เราเก็บใบ
เออเอามาเลย
เดี๋ยวเสียดาย
ไม่เหี่ยวอ่ะ
อืมเออเก็บผักกะแยงกินกับผักกะแยงมันจังแซ่บฮะ
กินข้าถ้วย
กินข้าวโคกจะให้เห็นกูถือถั่วไปกินข้าวโคกอีปลาจะมาบ่พอแล้ววะพี่
บ่
พอได้บ่ปะ
กินบ่เบิดดอกไปย่าง
ไป แต่ท้องเนี่ยบ่ได้กินข้าว
ย่างก่อนติ กัน
ใส่บักเท
อยู่มามันเฮ็ดอะไรอยู่
ใส่มะขามลายเนาะกินอยู่ช่องไปแล้วกินอยู่กินอยู่ช่องจริง
อยู่เทิงมันมืดไหน
เหมือนเปล่าวะ
อยู่ดุมมันแจ้งไหน
นี่นี่มาทางเดียว
มานั่งกินอยู่รุมนี่ก็
กินอยู่ช่องไปเรื่องอัน
ลองเบิ่งลองขึ้นไปเอามะขามเบิ่ง
เหมือน คือเบิ่งปลาอย่าสิแจเด้ออย่าสิแจเด็ดขาดบอกความซึ้ง
เจ๊กินของกันก่อน
เดี๋ยวเขาจะลองขึ้นกันนะ มาอัน พี่หันบ่อยากขึ้นกู
ยังเกาะ
มึงบ่อยากขึ้นกูมัน
อย่าขึ้นอยู่มันหักยานมันมืดมันบ่งาม
มาขึ้นหน้ามึงค่ะ ไปกินแน่ แจกมาอัน
แจงเรา
เออ
เอามะขามหั่นลงเดี๋ยวเราสิไปกินอยู่รุมเอา
กินอยู่รุมเอาบ่
มันกินยากหลาย
คือไปถ่ายหอยจิเถิง
ได้สิ เอา
ประเทศมาเว้นโตโก้ขาบอกจะเล่นยางลงมาไอ้คือจะลงมา
ไป มึง เอาเอาปลา
อืมโลฟ้า
มาแปะ
เอามาอีกเอามาอีก
เอาบ่มาคือ
มาตึงเอามาโหลดมายังเอาโหลด ยังแพ้
มาเด้อพ่อพี่น้องกินส้ม
มาเด้อพ่อพี่น้องแพ้สบายดีพ่อพี่น้องนะนั่ง
เอา
อ่ะเชิญพ่อแม่พี่น้อง
เคย
อ่า กินส้มเด้อจากก่อน
กินสมเด้อ
เขากันเนี่ย
ถ้ากันแย่งอีกกลับไปนี่เนาะ ตั้งไปแลกตอนให้แสบเลย
อืม
แต่ต้องไปอยู่ที่
ห่างใบแต่เช้า ว่าจะเป็นหยังหมักครัวเด้อ
จ้ะ
เด้อพ่อพี่น้อง
ครับกูนี่ส้มส้ม อืม
แบบนี้เนาะ กินก็ไปเนี่ยมันมันหอม
มีความหอมผักกะแยง
ใส่ปกติอย่างที่แพ้ มันก็ชัด
นอนบาดเมื่อนอนหน้าแพ้แรง นอนบาดบอกเขามากินแกงหน่อยเกลือย อืม
หัวยังแปล ไม้กระนั่งปรุงบ่
ว่าอีก
แต่เนาะ
เผ็ดเนาะ
ตำใจบักได้แรงนะ
อืม
ไว้กินได้หมดนะเป็นที่ตัวประจัก ข้อยคือกินเบิดต้นมันจะคือบ่กินเบิดต้น
กินได้หยอดเอานะ เออกินสมแล้วสิไปขึ้นเอามะขามก่อน
เอาไปเฮ็ดอิหยัง
อันนั้นไปจีกิน ไปหมูกินไปบ่แพ้ ไปว่าไปขึ้นเอาเลย
บ่มีนะมะขาม
อืมมะขามสุกได้ๆเนาะ ไปขึ้นไปนอนอันนั้นไปจีกินเนาะแพ้เนาะ
อืม ใจได้กับคิ้วเนาะ
อ่า มาเด้อพ่อพี่น้อง ตะกี้เนาะว่าตะเกียวเขาเนาะถือกอยแจ่วมาโดดย่ำมือแดงค่ะ ต้องมาเขากอยแจ่วมานำแล้วก็
เผ็ดบ่แพ้
มา กินกับ ผักกะแยงตะกี้มันแจ่วปลาแดกมันแสบเนาะ
น้อง
อันนี้มันมัน
ปลาแดกซื้อ คันปลาแดกปลาหาเองมันนัวเนาะ
อ่ะ
ปลาหายากอยู่บ้านเรา กินคือผสมนี่ปลา
สมมาบ่า
อืม นี่
กินได้ก็แพ้ขิดแหลกก็มือแดง นอนหน้าเบอร์นอนบัด
หนึ่งกว่าบาท
โอ้ย
นอนบัดบ่บ่า
จากหนึ่ง
ขอโทษผู้เบิ่งยามกลางคืนเด้อ
ให้เบิ่งคลิปนี่ยามกลางคืนเนาะ
กลางคืนนี่ข้อยเห็นเขากินนะข้อยเห็นหมักม่วงข้อยเลยลุกมากิน
สมพ่อสาวโลเพิ่นดุมากินบักมอมคืนนี้เราก็ขอกินน้ำเพิ่นหน่อยหนึ่ง
มาหน่อยหนึ่งแกจะให้แกกินได้กว่าข้อยบ่เด่น
แม่นบ่
อืม ข้อยได้กินแกนมัน ตัวจะจ่อจะว่ากินแกง
พูดบ่
อืม กินได้
ได้เลยใช้ได้กินนะแก
เบิ่ง คนหูบ่ดี คือหมักสมศักดิ์แต่บาไปได้กินข้าวป้าที่โต
มาหน่อยกูว่าลมโอ้เวลากินข้าวมันแยกกันกับบักอันนั้นเนาะ
เอ็มตัวใหญ่กว่ามันยังยะ
อืมบักเอ็มตัวตัวใหญ่กว่ายังหยานบักสมศักดิ์มาหน่อยอยู่นะ เวลากินปูม
ขอโทษ
เคลื่อนกับกูกับมึงเห็นว่าหรอ
อืม
เวลากินกูได้กินได้หรอ
อืมกินได้ได้
โอ้
หากตัวบ่ใหญ่ก็อยากกินได้ หมาข้อยตัวใหญ่กินบ่ได้ มันสูงซื่อๆอืม
มามึงเหรอวะ บักเอ็มเนาะ
อืม
อ๋อ มือนี่พ้นมาตกจบเจือเนาะ
เงาซื่อๆ
อืมสงสัยพายุเบิดแต่ว่าจัก
อื่นมีแดดปะจัง
อืม
มือกูสั่น
กินสมก่อนกินข้าวระวังขี้แตกเด้อ
นับเขาแพ้ด่างนะบ่
ยังขอแพ้
อืม ไปตัวมันเหี่ยวถึงเมื่อบ่จัง
เอามายังเอามาได้มาดีบักขาม เออโลบันเป็นหอยมันใหญ่สิเฮ็ดบักขามดอง
เอาเฮ็ดบ่เป็นบ่แซ่
มันบางปีกายเลยยังเฮ็ดแซ่บคือแซ่บ ปีนี้ก็เฮ็ดดองอีก
เจ้าเฮ็ดกี่ที่น้ำตาลเจ้าเจ้ามักสูงจะเฮ็ดเฮ็ดหยังซะ
ข้อยมักส้ม ข้อยบ่มักหวานใส่หวานหลายมันก็มันก็บ่แซ่บ
อืม จังแซ่บ
ใส่หวานหลายมันก็บ่แซ่บแล้วดอก
เฮ็ดเอ่อมะขามซะเฮ็ดมะขามส้มแหละ
หวานหลายมันก็เป็นมะขามเชื่อม
เมื่อยบ่
ชมอิ่มแล้ว อิ่มแล้วบ่แพ้
อืม ให้มันเบิดแจ่วก่อน
เออเดี๋ยวเจ้าเราบอกว่าไปให้เรากินในเด้อบ๊อบเด้อ กินเผ็ดบ่ได้เป็นไรว่าแสบใส่
แบบใส่เลยเนี่ย
มึงปีไหนได้เราต้องหากินต้องหาเอาคลิปไปถ่ายอยู่หั่นไปกินค่ะ กินป้ามึงจำตอนเนี้ย
ตอนไหน
มึงปีกายนี่กินอยู่หั่นค่ะกูจืออยู่
เอามา เอาไม้เช็ดปากเหรอ
<laughs> ต้องเอาไปแกเสร็จปากขนาดนี้หรอ กินสมจะเห็นอะไรเนาะพี่น้อง กินสมแล้วบ่มีกระดาษทิชชู่บ๊อบบี้เอาอันไหนเช็ดปาก ไว้แก คิดถึงกันดิ เอาพักแก
มันจากธรรมชาติ
กระดาษทิชชู่จากธรรมศาสตร์เด้อเอาพักกันแย่งที่ว่าเช็ดปากเอา
อืม อืม
นั่งโดกก้อยแจวตอนเป็นง่วงยังเต็มถั่วอยู่
บ่เปื่อย
อะ
กินไปก่อน
ต้องใส่เป็นง่วงหลายๆ
สั่นได้เลย มือกินข้าว
อย่าให้สาวแพ้นะมันยิ้มใส่กล้อง
แพ้
แพ้ ยิ้มใส่กล้องแน่
มันเขินเขินเขียวบ้อง
นิดนึงอ่ะ
มี เอฟ ซี มาเมนโดบางทีนะตุ้งไทยคลิปก็แพ้ ผู้สาวแขวแขวยังว่าคนฟังไทยเพิ่นว่าผู้สาวแขวล้อแขวล้อทำไปว่าแขวล่อน
อืม
คอยผัดยังวะ คอยก็ลงว่าคอยถ่ายคลิปก็แพ้แบบว่าคือจังแขวคอยบ่ได้ล้อนะเขาคือแบบคอยแบบว่าผู้สาวแขวล้อคอยก็ตอบว่า สวัสดีจ้าไม่ใช่ผู้สาวแขวล้อจ้าที่แบบเอ้าคิดไปว่าเอออีเพ่มันแขวล้อมันแขวล่อน ลืมไปคอยคิดว่าเออคอยคิดว่า
จะเริ่มเปลี่ยนบ่
เอฟ ซี แม่นว่าข่อยแขวล้อโอ้ข่อยก็บ่ได้ข่อยก็ลืมเลยข่อยก็หาแม่นตอนนั้นบ่ บ่เห็นเขาว่าสิตอบกลับว่าโอ้ สาวแพ้แขวล้อข่อยเข้าใจว่า เอฟ ซี แม่นว่าข่อยแขวล้อ ความสมอง ของมึงอ่ะ
กูบ่มีแรงอ่ะพี่ เผ็ด
เผ็ดเนาะ มักพริกเอามาเลยค่ะ
ซื้อมาแต่เที่ยงไปหน่อย
บ่
แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
ขาไปกินข้าวบ่
อืมแล้วก็ต้องขอโทษพวก
แซ่บใส่
เบิ่งบ่แม่นพวก <laughs> ท่านผู้ชมเนาะที่เบิ่งตอนดึก
เนาะ เห็นนี่อยากนำเลยเห็นกินยามดึกๆจังซี่
ๆแม่น แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อเพื่อนพี่น้องขอบคุณขอบใจที่เข้ามาติดตามบ๊อบบี้เด้อ บ๊ายบาย